สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมบอสเฮกซาเรนนะครับผมจะมาพูดถึง roster change ของทีม LCK ที่จะแข่งในปี 2026 นะครับ สำหรับปีนี้เป็นปีที่หลาย ๆ ทีมค่อนข้างจะเปลี่ยนผู้เล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับผมโดยเฉพาะตำแหน่ง ADC ใน LCK เรียกได้ว่าเปลี่ยนกันแทบจะทุกทีมเลยก็ได้ครับสำหรับ ADC โดยในคลิปนี้นอกจากจะมีการอัปเดต roster change แล้วผมจะจัด tier list ของทีมต่าง ๆ นะครับที่เปลี่ยน player แล้วว่าผมมองว่าทีมไหนเปลี่ยนแล้ว player เก่งขึ้น หรือว่าเปลี่ยน player แล้วทีมไหนอ่อนลงนะครับผมโดยจะจัด tier list เป็นความคิดของผมนะครับผม แล้วก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเรากันได้นะครับ ถ้ากดแล้วก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ
ไม่ต้องสนใจว่ามายังไง แค่รู้ไว้ว่ารสใหม่มาแล้ว กับหมึกกรุบรสใหม่รสก๋วยเตี๋ยวเรือ ได้รสชาติน้ำตกเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับรสน้ำจิ้มงา มันมันนัวนัวๆหอมเหมือนจิ้มน้ำจิ้มงารสปูผัดผงกะหรี่ เข้มข้นเผ็ดเครื่องเทศเหมือนกินปูผัดผงจริงๆหมึกกรุบรสใหม่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ว ถ้าถามผมว่าแล้วรสชาติใหม่มันฟินแค่ไหนล่ะครับ คุณต้องมาลองเองครับ หมดช่วงขายของแล้ว เชิญรับชมคลิปต่อได้เลยครับ
โดยมาที่ทีมแรกนะครับผม BFX หรือว่า BNK FX นะครับผมเป็นทีมที่ใช้ชุดผู้เล่นเดิมทั้งหมด 5 คนนะครับผมแล้วก็มีสำรองเพิ่มมา 1 คนนะครับโดย top lane เป็นเคลียร์นะครับผม jungle เป็น Raptor mid lane เป็นวิกล่านะครับผมแล้วก็มี Daystar เพิ่มเข้ามานะครับเป็นสำรอง mid lane ADC เป็น d e b l แล้วก็ support เป็นเคลินนะครับผม โดย 5 คนคือเป็นชุดเดิมเลยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนโค้ชครับผมเปลี่ยนจากแต่ก่อนเป็นริวนะครับผมตอนนี้ริวไปอยู่ Gen G แล้วนะครับ แล้วก็คนเก่าอีกคนหนึ่งก็คือโจ๊กเกอร์นะครับผมโจ๊กเกอร์ไปอยู่ DRX นะครับ เปลี่ยนเป็นเอโดที่มาจากทีม BFX ยาวนะครับ เป็นทีมรองในลีก LCK CL ของทีม BFX นะครับผม แล้วก็ ราเทอร์ที่เป็น โค้ชของลีกรอง T1 Academy เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นโค้ช2คนที่ขึ้นมาจากลีกรองทั้งคู่เลย แล้วมีอีกคนนึงครับผมก็คือริระที่เป็นโค้ชที่กลับมาจากโซน NA นะครับผมไปอยู่ทีมดิกนาทอสมากลับมาอยู่โซนเกาหลีอีกรอบนะครับผม โดยชุดผู้เล่นชุดนี้ผมมองว่าเป็นชุดผู้เล่นที่เก่งอยู่นะครับผม 5 คน มีการเปลี่ยนโค้ชซึ่งผมไม่มั่นใจว่าจะดีเท่ากับริวไหมเพราะว่าริวก็ปั้นชุดนี้ขึ้นมานะครับผมว่า ทีมนี้เคลียร์กับแรปเตอร์ก็เล่นโอเคครับ mid lane วิกล่าอาจจะไม่ดีเท่ากับ mid lane คนอื่นในลีกในมุมของผมนะแต่ว่า ADC กับ Support เนี่ยผมว่าได้เลยครับเดเบิลผมว่าเป็นเด็กพรสวรรค์คนหนึ่งนะตอนนี้น่าจะอายุแค่ 18เองมั้งครับคือเด็กมากแล้วก็โชว์ฟอร์มโหดมากครับผมว่าแบก BFX ได้เลย เดเบิลด้วยความที่เดเบิลยังอยู่ผมว่าทีมนี้ก็ยังโหดนะครับ อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วนี้อยู่กันต่ออีกปีหนึ่งคิดว่าความเข้ากันอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับคิดว่า มีโอกาสจะ น่ากลัวอยู่นะอาจจะสู้กับทีม top 4 top 3ได้แบบอาจจะสู้ฮาวาไล T1 ได้บ้างบางเกมแต่คิดว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะได้ลุ้นแบบเวลาคัดไป World อะไรเงี้ยครับอาจจะได้ลุ้นอยู่ทีมนี้ ต้องดูว่ามีโอกาสจะได้เล่นทัวร์ใหญ่ไหมครับสำหรับ BFX ทีมต่อมาทีม DNF หรือว่า DN Free นะครับผม โดยทีมนี้เปลี่ยนทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็ได้ support สำรองเพิ่มมา 1 คนนะครับ โดย top lane ดูดูนะครับ เป็น top lane คนเดิมของ DNF นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ป่าเป็นพโยซิกนะครับ เหมือนเดิม mid lane เปลี่ยนจากบูลด็อกนะครับ เป็นโคเซอร์โคเซอร์มาจากทีมโบรนะครับ แล้วก็ ADC จากเบอร์เซอร์เกอร์เปลี่ยนเป็นด็อกแดมซึ่งด็อกแดมก็มาจาก KT นะครับ น่าจะรู้ๆกันอยู่ถ้าดูแข่ง World เนาะ ส่วน support ได้เพิ่มสำรองมาเป็นปีเตอร์นะครับ ก็คือได้คู่ล่างของ KT มาเลยทั้งคู่ ส่วนโค้ชเป็นโค้ชชุดเดิมนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชอะไร สำหรับ DNF ผมว่าชุดผู้เล่นชุดนี้นี่เก่งกว่าชุดที่แล้วนะครับผมว่า คือผมว่า ADC ไม่ได้ต่างจากเดิมมากในเรื่องของ mechanic นะผมว่าเบอร์เซอร์เกอร์ตอนอยู่ชุดเก่าก็เป็น the แบกของทีมนี้นะครับ ผมว่าปีนี้ไม่ได้เล่นแย่นะเบอร์เซอร์เกอร์แต่ด็อกแดมก็ผลงานดีครับจาก KT แล้วก็น่าจะประสบการณ์เยอะกว่าเบอร์เซอร์เกอร์นะครับใน LCK ผมว่าทีมนี้มันมีปัญหาเรื่อง teamfight กับ macro มากกว่าครับ เพราะว่า ช่วง lane phase ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นเวลาเจอทีม LCK แต่ว่าพอออกนอกเลนอ่ะมักจะเลนแตกครับ ผมว่าชุดนี้อัปเกรดนะ ต้องรอดูว่า ตำแหน่ง อื่นๆที่ไม่ได้เปลี่ยนนะอย่างดูดูกับพโยซิกเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะเป็นจุดอ่อนนะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ก็ mid lane เปลี่ยนจากบูลด็อกเป็นโคเซอร์นี่อัปเกรดครับ แล้วก็ได้ปีเตอร์มาผมก็ว่าอัปเกรดมากกว่าการมีไลท์คนเดียวนะ มีปีเตอร์มาเพิ่มอีกคนนึงก็ โหดใช้ได้แล้วครับ ต้องรอดูว่าไอ้ DNF ชุดเนี้ยที่เปลี่ยน player มาผมว่าดีขึ้นนะ จะหลุดออกจากการเป็นบ๊วยของ LCK ได้ไหมนะครับ อาจจะชนะใครได้บ้างอ่ะ อาจจะชนะโบรได้มั้ง ผมไม่รู้อ่ะ ผมรู้สึกว่า LCK มันแข่งทุกทีมเลยอะ ทีมที่ดู DNF พอจะชนะได้มีแค่แบบโบกับ DFX แล้วก็ DRX อะแค่นั้นอะที่เหลือผมรู้สึกว่าแบบ ไม่มีภาพอะ ห่างไปหน่อย ก็สู้ๆกับ DFX เอ้ย D ไม่ใช่ DFX DNF DNF หวังว่าปีนี้จะหลุดออกจากคำสาปที่โหลได้นะครับ ต่อมาเป็นทีมโบรนะครับผม โดยทีมโบรนี่เรียกได้ว่าทำทีมใหม่ทั้งทีมเลยก็ว่านะครับ เปลี่ยนผู้เล่นหมดเลยครับ 5 ตำแหน่ง โดยตำแหน่งแรก top lane นะครับ เปลี่ยนจากมอร์แกนนะครับ เปลี่ยนเป็นแคสติ้งนะครับผม เป็นผู้เล่นที่มาจากทีม KT Academy นะครับ แล้วก็ jungle จากครอกโคเป็นเกเดออนนะครับ โดยเกเดออนย้ายมาจากทีมนองชินนะ ส่วน mid lane โคลเซอร์ที่ย้ายไปอยู่ DNF นะครับ เปลี่ยนเป็นฟิชเชอร์นะ มาจากทีมนองชิน Academy นะครับ แล้วก็ ADC ไฮเปลี่ยนเป็นเท็ดดี้ เท็ดดี้มาจากทีม DRX นะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้าย support เปลี่ยนจากพลูเป็นนำกังนะครับ ย้ายมาจากทีม Gen G Academy ส่วนของโค้ชนะครับผม เปลี่ยนเป็นซีซองนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าอ่านชื่อถูกไหมนะครับ เป็น Head Coach นะครับ แล้วก็ดูคยังอยู่ในตำแหน่งโค้ชเหมือนเดิมนะครับผม โดยชุดนี้ของโบรผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเก่งขึ้นกว่าชุดที่แล้วมากขนาดไหนนะครับ แต่ชื่อ player เนี่ยผมว่า 5 คนเนี้ยโหดกว่าชุดที่แล้วนะ ผมว่าโหดกว่าชุดที่แล้ว ผมว่า แคสติ้งกับเกดิออนน่าจะเก่งกว่ามามอร์แกนแล้วก็คล็อกโคแน่ๆนะตำแหน่ง top กับป่า ส่วน mid lane ผมไม่มั่นใจว่าฟิชเชอร์จะมาแทนโคเซอร์ได้ไหมครับ เพราะว่าโบชุดก่อนโคเซอร์นี่ก็นับว่าเป็น the แบกของโบเลยก็ได้นะครับ ส่วนคู่ล่างผมว่าน่าจะไม่ต่างกันมากครับ ระหว่างชุดที่แล้วกับชุดนี้ ก็ต้องรอดูครับว่าผลงานของชุดนี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ผมไม่รู้เลยครับว่าผลงานจะเป็นยังไง คิดว่าคงอยู่กลางถึงท้ายตารางแหละ แต่ว่าแบบ จะงัดกับ DNF ไหวไหม จะสู้ DRX ได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูครับสำหรับโบชุดนี้ ไม่มีข้อมูลเลยครับ คือเป็นทีมที่บิวอลาวแบบดึงตัวผู้เล่นจากทีมต่างๆมาแล้วก็แบบมารวมเป็นทีมอะ แล้วเป็นผู้เล่นจาก Academy ซะเยอะด้วยก็เลยแบบ ไม่มั่นใจเรื่องผลงานแล้วสำหรับทีมโบร โดยต่อไปเป็นทีม DRX นะครับ มีการเปลี่ยนผู้เล่นทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ Jungle Mid แล้วก็ ADC นะครับ โดยตำแหน่งแรก Top Lane Rich นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นผู้เล่นเก่าของ DRX อยู่แล้ว Jungle เปลี่ยนจาก Spawn นะครับ Spawn มาอยู่นองชินแล้วนะครับผมนี่นะ Spawn เปลี่ยนเป็นวินเซนโซที่มาจากทีม T1 Academy นะแล้วก็วิลเลอร์จากทีม BFX เยานะครับ เป็นทีมรองทั้งคู่เลยครับ ทีมในลีกรอง เรียกได้ว่าปั้นเด็กนะครับ DRX ปกติทีมนี้เขาไม่ได้ลงทุนเยอะขนาดนี้ครับเป็นทีมปั้นเด็กนะ mid lane เปลี่ยนจากคาเยฮูนะเปลี่ยนเป็นยูแคลนะ ซึ่งยูแคลจริงๆก็เป็น สำรองของ DRX อยู่แล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากสำรองขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็ ADC เปลี่ยนจากเท็ดดี้นะเป็นจีวูซึ่งเท็ดดี้ไปอยู่โบรแล้วนะครับ ส่วนจีวูมาจากนองชินนะ แล้วก็ support แอนดริวนะครับเป็น support เก่าของ DRX อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร โดยโค้ชนะครับเปลี่ยนจากซองซึ่งย้ายไปอยู่โบรแล้วนะครับ เป็นโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์มาจากทีม BFX นะครับผมแล้วก็ได้นายุนมาเพิ่มนะครับ เคยเป็นโค้ชของกิฟฟินเก่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วครับ ซึ่ง ช่วงก่อนมานี้ก็ไม่ค่อยมีผลงานอะไรเท่าไหร่นะครับ นอกจากที่พูดถึงก็คือกิฟฟินเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ โดย DRX ชุดนี้แล้วดูจากชื่อก็เน้นใช้ผู้เล่นจากทีม Academy นะที่ผมบอกไป ซึ่งผลงานผมคิดว่าก็ไม่น่าต่างจากชุดที่แล้วเท่าไหร่นะครับ ผมว่าฝีมือก็ไม่ต่างกันมากครับ3คนที่เปลี่ยนมาก็ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เพราะว่าเดิมมาป่าเปลี่ยนจากสปอนเป็นวิเซนโซกับวิลเลอร์ก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ADC เปลี่ยนจากเท็ดดี้เป็นจีวูผมก็ว่าฝีมือก็พอๆกันนะครับ ส่วน mid lane เปลี่ยนจากคายิฮูเป็นยูแคลก็ ไม่ได้ต่างมากครับ ผมคิดว่าผลงานก็น่าจะท้ายๆตารางเหมือนเดิมครับ DRX ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมเท่าไหร่นะครับ ทีมต่อไปทีมนอนชินเรดฟอร์ดนะครับผมมีการเปลี่ยนทั้งหมด 2 ตำแหน่งแล้วก็ได้ mid lane มาเพิ่ม 1 คนนะครับตำแหน่ง top lane คิงเยนนะครับเป็น top lane เก่าของนองชินอยู่แล้วครับไม่ได้เปลี่ยนอะไร jungle เปลี่ยนจากเกเดออนที่ไปอยู่โบนะครับเปลี่ยนเป็นสปอนแทนนะครับผม ที่มาจาก DRX นะ mid lane ได้สเกลมาเพิ่มนะครับมาจากลีก LPL นะครับย้ายกลับมา LCK ADC เปลี่ยนจาก Jiwoo เป็นเทยูนนะครับแล้วก็ support เป็นเลฮานเหมือนเดิมครับส่วนโค้ช เชลลี่ที่เป็น head coach drop ไปเป็นโค้ชธรรมดา แล้วก็ได้ head coach ใหม่เป็นแดนดี้นะครับผมที่มาจากฮาวาไล esports ครับ ปีนี้น้องชินผมว่าอัปเกรดผู้เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับตำแหน่ง mid lane ที่ได้สเกลที่กลับมาจาก LPL ไปอยู่ LPL มา 10 ปีนะครับเพิ่งกลับมาอยู่ LCK ก็ ผมว่าเป็นอัปเกรดจากคาริกนะครับ น่าจะมาเป็นตัวแทน mid หลักของทีมน้องชินเลยแหละ คาริกน่าจะเป็นสำรองแทนนะครับ แล้วก็ ADC เปลี่ยนจากจีวูเป็นไทยูนนะครับ ซึ่งไทยูนก็ไปอยู่ LPL มาเหมือนกันนะ ไปอยู่ V Gaming มาปีหนึ่งนะครับ กลับมาอยู่ LCK เหมือนกัน ผมคิดว่าก็เป็นอัปเกรดเหมือนกันนะ ผมว่าจีวูเล่นไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับสำหรับ carry ผมว่าไทยูนน่าจะเล่นนิ่งกว่านะ ส่วน jungle เปลี่ยนจากเกดิออนเป็นสปอนนี่ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าสปอนจะเล่นดีกว่าเกดิออนได้ไหม แต่คือ mid กับ ADC เนี่ยโหดขึ้นแน่ๆ ผมว่าดูจากรายชื่อผู้เล่นแล้วเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนโค้ชด้วยคือได้โค้ชจากฮาวาไลท์มาด้วย ผมว่าน้องชินน่าจะอยากมาชิง top 4 จริงๆจังๆนะครับปีนี้คืออยากจะได้สล็อตที่ 4 เพื่อไป World นะครับ ก็รอดูว่าน้องชินจะสามารถไป World ด้วยชุดผู้เล่นชุดนี้ได้ไหมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าชุดผู้เล่นโหดเลยนะครับ สเกลนี่โหดมากนะ แทยูนก็เล่นโอเคครับเลฮานก็คือเป็น support ตัวแบกของทีมนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องดูว่าเคนเงินกับสปอนจะยังทำผลงานได้ดีไหม ถ้าผลงานดีก็มีสิทธิ์ได้ top 4 นะครับสำหรับน้องชิน ต่อไปทีม DK หรือว่า D plus KR นะครับผม เป็นทีมที่เปลี่ยนทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะครับ คือ ADC และก็ Support ครับ โดย top lane เป็นซีวูนะครับ คนเดิมนะครับผม เป็น top ของ DK อยู่แล้ว jungle เป็นลูซิดนะครับผม แล้วก็ mid lane เป็นโชเมเกอร์ ส่วน ADC เป็น Smash นะครับ ซึ่งได้มาจากทีม T1 Academy นะครับ เป็นตัวโหดนะครับ ตัวโหดตัวตึงเลย แล้วก็ Support ได้เป็นเคเรียนะครับผม มาจาก BFX เยานะครับผม โดยโค้ชเปลี่ยนจากเบนกิที่เป็น head coach คือเบนกิออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยน CV Max ที่เป็นโค้ชธรรมดาขึ้นมาเป็น head coach แทนนะครับสำหรับทีมนี้กลายเป็นทีมที่เป็นทีมปู่โชเมเกอร์นะครับ เลี้ยงน้องๆ4คนนะครับ มีแต่เด็กนะครับในทีมสำหรับชื่อผู้เล่นแล้วผมไม่เป็นห่วงเลยครับ คือโหดทุกคนนะครับลูซิดซีวูโชเมเกอร์สแมชเคเรียเนี่ย ชื่อผู้เล่นคือโหดมากนะครับ แต่ต้องดูว่าภาพของทีมจะเป็นยังไงนะครับ คือ 5 คนนี้จะเล่นออกมาเป็นทีมได้ดีไหม แต่สำหรับคู่ล่างเนี่ยผมว่าสแมชเคเรียนี่ better than เอมมิงกับเบเรลแน่ๆครับ ผมว่าเอมมิงคือฟอร์มไม่เสถียรเลยครับช่วงท้ายปี แล้วก็เบเรลเขาดูเหมือนแบบไม่ได้มีไฟจะแบบแข่งแอลจริงจังเหมือนตอนที่เขาได้แชมป์โลกแล้วนะครับ คือฟอร์มปีเข้าปีออกมากครับ ส่วนสแมชก็ผมอยากดูเหมือนกันครับว่าสแมชที่อยู่นอก T1 เนี่ยจะเล่นได้เฉิดฉายเหมือนตอนอยู่ T1 ได้ไหมครับ เพราะว่าตอนอยู่ T1 คือรอบๆทีมมันพร้อมอะครับ คืออยู่กับ Faker อยู่กับโอเนอร์อะคือคนรอบๆทีมมันโหดมากครับทำให้สแมชเล่นได้ง่ายเต็มที่ ต้องดูว่ามาอยู่กับ DK เนี่ยจะเป็นยังไงครับ คือจะเล่นได้ดีเท่ากับตอนอยู่ T1 ไหมหรือว่าจะฟอร์มตกไปเลยนะครับสำหรับ DK ชุดนี้ผมว่าน่ากลัวนะครับสำหรับชื่อผู้เล่นคือโหดทุกคนนะ ดูว่าภาพทีมจะออกมาเป็นยังไงนะ ดูว่า CV Max จะ cooking อะไรให้ทีมนี้มันออกมาโหดหรือเปล่านะครับ ผมว่า DK จัด player มาอย่างนี้คือหวังอยากได้ top 4 เพื่อไปเล่น World แน่ๆนะครับ ต้องรอดูว่าโชเมเกอร์จะได้กลับไปโลดแล่นใน World หรือเปล่านะครับผมสำหรับชุดนี้ ต่อมาเป็นทีม KT Rolster นะครับ มีการเปลี่ยนทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะครับผมก็คือ ADC แล้วก็ Support นะครับ แล้วก็ได้ Support สำรองมาเพิ่ม 1 คนนะครับ โดย Top Lane เป็น Perfect นะครับ ซึ่งอยู่ KT อยู่แล้วนะ มี Jungle เป็น Cuzz นะครับ แล้วก็ Mid Lane เป็น BDD นะครับ ที่เปลี่ยนเป็น ADC นะครับ เปลี่ยนจาก Deokdam เป็น Aiming นะ ซึ่ง Aiming อยู่ทีม DK นะครับผมย้ายมาอยู่ทีม KT แล้วก็ Support ครับ Ghost นะครับผม หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนี้นะ คือชื่อนี้หายจากการแข่งไปสักพักแล้วนะครับ โดย Ghost เคยเป็น ADC ชุดแชมป์โลกกับทีม Damwon KR นะครับก็คือเป็นชื่อเก่าของทีม DK นะ แต่ก่อนเป็นชื่อ Damwon นะไม่ใช่เป็น D+ นะครับ โดย Ghost เป็น ADC ทีมแชมป์ชุดนั้นนะครับ ปี 2020 นะ ย้ายมาเล่น support ให้กับทีม KT ซึ่ง Ghost นี่หายจากการแข่ง LCK ไป 3 ปีนะครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งมาด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฟอร์มจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ได้ support สำรองมาเป็นพลูนะครับผมจากทีมโรนะครับ ส่วนโค้ชเป็นชุดเดิมเลยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนโค้ชนะครับ เป็นสกอร์ซอนสตาร์เหมือนเดิมเลยนะครับ โดยผมคิดว่าฟอร์มของ ADC เนี่ย เอมมิ่งกับร็อกแดมไม่น่าต่างขนาดนั้นนะ คือน่าเป็นห่วงจริงคือโค้ชนั่นแหละ ว่าฟอร์มจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ในฐานะ support คือคาดเดาฟอร์มไม่ได้เลยสำหรับผมผมก็ค่อนข้างจะเศร้าใจแทน BDD นะครับ คือ ปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วเดี๋ยวปีนี้ครับ คือใกล้จะแชมป์แล้วนะครับ ผมคิดว่า BDD ทีม KT อาจจะแบบอัปเกรดผู้เล่นมากกว่านี้อ่ะผมรู้สึกว่า ADC กับ Support มันไม่ต่างจากเดิมอะคือเป็นด็อกแดมกับปีเตอร์ยังดีกว่า แต่ก็ได้มาเป็นเอมมิ่งกับโกสนะครับ ก็ต้องรอดูว่า KT จะยังคง performance top 4 ได้ไป World เหมือนปีนี้หรือเปล่านะปีหน้า แต่ผมคิดว่าไม่น่า peak เท่าปีนี้นะครับ คือชุดผู้เล่นมันดู drop ลงไงก็ไม่รู้อะในความคิดผมนะ ผมว่าชุดที่แล้วโหดกว่านะครับด็อกแดมกับปีเตอร์ดูดีกว่าเอมมิ่งโกสเยอะมากๆครับ ผมก็ขอให้โชคดีครับ KT แต่ผมคิดว่าน่าจะฟอร์มตกมากกว่าเดิมนะสำหรับทีม KT ต่อมาจะเป็น 3 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเป็น 3 ทีมที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น top 3 ของ LCK ปีนี้นะครับ ไม่น่าใช่ไม่น่าหลุดจาก 3 ทีมนี้นะ top 3 โดยทีมแรกที่มาพูดถึงก็คือ Gen.G นะครับ เป็นทีมที่ใช้ชุดผู้เล่นชุดเดิมนะครับผมอยู่กันอีกปีนะครับ 5 คนเลย โดย top lane เป็นคีน jungle เป็นแคนยอนนะครับ mid lane เป็นโชวี่ ADC Ruler แล้วก็ support เป็นดูโรนะครับผม ส่วนโค้ชเปลี่ยนจากคิมกับเฮลเปอร์นะครับ ซึ่งคิมเป็น head coach หลักเปลี่ยนเป็นริวนะครับ ซึ่งริวเป็น head coach เก่าของ BFX นะครับ ย้ายมาอยู่ Gen.G สำหรับ Gen.G ผมคิดว่า ที่ผมเคยพูดไว้ว่า Gen.G อาจจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นนะ เพราะว่ามัน ไม่แชมป์เนาะแต่สำหรับผมคือชุดผู้เล่นชุดนี้5คนเนี่ยมันแทบจะเป็นแบบที่สุดของแต่ละตำแหน่งใน LCK แล้วครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็เข้าใจได้ครับ คือแบบมันไม่แชมป์อะแต่ไม่เปลี่ยนก็เข้าใจได้เหมือนกันครับคือชุดนี้มันโหดอยู่แล้วมันแค่ไม่ได้แชมป์นะครับ สำหรับผมการเปลี่ยนโค้ชถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่ดีนะ เพราะว่า ตอน Gen.G แพ้กับ KT ใน World เนี่ยผมว่า draft มีผลค่อนข้างเยอะนะ โดยเฉพาะเกม 4 ก็ได้ครับ เกม 4 คือผมว่าแพ้ draft เลยครับ ก็ต้องรอดูว่าปีหน้า Gen.G จะยังคงฟอร์มเป็นพระเจ้าในโซน LCK ได้อีกหรือเปล่านะครับ คือยังจะตบหมดในโซนได้ไหม ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะได้แหละเพราะว่า ใน top 3 ทีมเนี่ยเขาเป็นทีมเดียวที่ไม่เปลี่ยนผู้เล่นนะ คือผู้เล่นชุดเดิมเปลี่ยนแค่โค้ช ซึ่งเคมีการ synergy กันน่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็รอดูครับ Gen.G ว่าจะได้แชมป์ World ปีหน้าได้ไหมครับสำหรับแชมป์ LCK หรือ MSI ผมคิดว่า Gen.G ก็น่าจะเป็นตัวเต็งเหมือนเดิมนะ ต่อไปทีม Hanwha Life Esports นะครับผมมีการเปลี่ยนผู้เล่นทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะครับ ก็คือป่ากับ ADC นะครับ โดย top lane เป็นซุดนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ jungle เปลี่ยนจากพีนัทเป็นคานาวีครับซึ่งคานาวีไปอยู่ ทีมโซนจีนมานานมากแล้วครับคานาวีน่าจะ 6 ปีแล้วมั้งครับคานาวีเพิ่งกลับมาอยู่ทีม LCK นะ ตอนแรกคานาวีเคยอยู่กริฟฟินใน LCK นะครับแล้วก็ไปอยู่ JDG นานมากครับ ไปมา 6 ปีแล้วเพิ่งกลับมาอยู่ LCK นะปีนี้กลับมาอยู่ Hanwha Life Esports นะครับกลับมาจาก Top Esports นะ mid lane เป็นเซก้าเหมือนเดิม แล้วก็ ADC กุมายูชินะครับที่ย้ายมาจากทีม T1 นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเศร้านิดนึงนะครับสำหรับแฟน T1 กูมาออกครับมาอยู่ Hanwha Life แทน แล้วก็ support เป็นคนเดิมครับเดไลท์ แล้วก็โค้ชเปลี่ยนจากแดนนี่นะครับเป็นโฮมมี่นะครับผม ซึ่งโฮมมี่เป็นโค้ชของทีม Top Esports ครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะกลับมาพร้อมกับคานาวีนะครับเป็น head coach ของ Hanwha Life สำหรับชุดนี้ผมว่า น่าจะโหดกว่าชุดที่แล้วนะครับ ผมว่าคานาวีเนี่ย อัปเกรดจากพีนัทนะ คือพีนัทไม่ได้ไม่เก่งนะครับ แต่พีนัทเป็นคนที่ฟอร์มเหวี่ยงที่สุดในทีมนะครับสำหรับผม คือพีนัทมันมีผีเข้าผีออกบ่อย ส่วน ADC เปลี่ยนจากไวเปอร์เป็นกูมาผมว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ มันเป็นแบบ ADC แบบ ฝีมือเท่ากันอยู่แล้วผมแบบไวเปอร์กูมาไม่ได้ต่างกันเลยเรื่องฝีมือ ผมว่าน่าจะเป็น ADC ที่แบบ top 3 แน่ๆใน LCK อ่ะแบบกูมาถ้าปีที่แล้วก็เป็นแบบกูมา ไวเปอร์รูเลอร์ผมว่า 3 คนนี้คือไม่ต่างกันเลยฝีมือแม่งแทบจะเท่ากันอยู่แล้วอะ แต่ทีมนี้ปัญหาจริงน่าจะเป็นเรื่อง mental นะผมรู้สึกว่าปีที่แล้วต้องพูดว่าปีนี้ดิ 2025 คือ เวลาทีมนี้มันแพ้ในโซนแล้วมันฟอร์ม drop ครับ อย่างที่มันแพ้ Gen.G โดน reverse sweep ไปฟอร์มก็ drop ไปทั้งปีเลยเพิ่งกลับมาช่วงท้ายปี แล้วก็ไปแพ้อีกแล้วฟอร์ม drop อีกใน World ซึ่งแบบ ต้องรอดูว่าจะแก้ปัญหา mental ได้ไหมในทีมนี้ คือชื่อผู้เล่นน่ะไม่กังขาเลย 5 คนเนี้ยโหดแน่นอน ต้องรอดูว่าโค้ชโฮมี่จะแก้ปัญหาเรื่อง mental ผู้เล่นในทีมได้ไหมนะครับ มาถึงทีมสุดท้ายนะผมทีม T1 นั่นเองนะครับ เป็นทีมที่เปลี่ยนตำแหน่งเดียวนะครับ คือ ADC top lane เป็นโดรานนะครับ jungle เป็นโอเนอร์ mid lane เป็น faker นะครับ ADC เป็นเพสซึ่งมาจากทีม JD Gaming นะครับ แล้วก็เคยเป็นเด็กปั้นของทีม Gen.G นะเพส มาแทนกูมายูชินะครับ ซึ่งกูมาก็ไปอยู่ฮาวาไลเนาะแล้วก็ support เป็นเคเรียนะครับผม ส่วนชุดโค้ชเป็นชุดเดิมนะครับโคม่าทอมมาต้านะครับผม ตอนแรกผมคิดว่า T1 น่าจะไม่เปลี่ยนผู้เล่นนะครับ แต่ก็เปลี่ยนนะครับกูมาออกครับ เปลี่ยนเป็นเพสแทน ซึ่งจริงๆแล้วผลงาน T1 ปีนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ไม่ได้แย่ ถึงแม้จะได้แค่ World แต่ว่าช่วงกลางปีต้นปีก็ฟอร์มโอเคครับ คือ top 2 top 3 มาโดยตลอด สำหรับตอนนี้ LCK ก็เหมือนจะได้1มีใหม่ครับ คือ ผู้เล่น T1 แม่งออกไปอยู่ฮาวาไลท์นะครับ ตอนนี้ 2 คนแล้วซุดกูมา ส่วน T1 ก็ได้ผู้เล่นจาก Gen.G มาครับ ได้เพจได้โดรานมา ก็เลยมีมีมคำว่าแบบอีก2-3 ปีข้างหน้าแม่งจะสลับทีมกันคือแบบฮาวาไลท์แม่งยังเป็นแบบซุดโอเนอร์เซก้ากูมาแล้วก็ sup เป็นเคเรียส่วน T1 แม่งเปลี่ยนโอเนอร์โอเนอร์เป็นแคนยอนแล้วก็เปลี่ยน support เป็นดูโรคือแบบแลกทีมมันอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำทำไมนะ สำหรับผมคิดว่าฟอร์ม T1 เปลี่ยนจากกูมาเป็นเพจน่าจะไม่ต่างจากเดิมมากนะคือเพจก็เป็นตัว top นะครับ โหดมากๆอ่ะคือตอนที่เพจอยู่ Gen.G นี่คือของแสลง T1 เลยได้มาอยู่ T1 แทน น่าจะไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับสำหรับฟอร์ม T1 คือผมว่าไม่ได้ drop ลงอ่ะเปลี่ยนเพจจากเพจกูมากูมาเป็นเพจอะน่าจะพอๆกันนะครับสำหรับผู้เล่น 2 คนนี้ คือ ADC ใน LCK ที่เป็น top ฝีมือไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับในความคิดผม โดยต่อไปผมจะจัด tier list ของทีมทั้งหมด LCK 10 ทีมนะครับว่าจากที่ผมเห็นรายชื่อผู้เล่นแล้วเนี่ยยังไม่เห็นผลงานนะครับยังไม่เห็นใครเล่นเลยนะคือเห็นแค่รายชื่อนะครับผมคิดว่าทีมไหนน่าจะผลงานเป็นยังไงในปีหน้านะครับ สำหรับอันดับแรกผมคิดว่าอ่ะผมให้ Gen.G ที่ 1 เหมือนเดิมนะคือ Gen.G ชุดผู้เล่นชุดเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนใครเลย เปลี่ยนแค่โค้ชนะครับผมคิดว่าผลงานทั้งปี Gen.G ก็น่าจะดีที่สุดนะครับผม อันดับ 2 ผมให้เป็น T1 แล้วกันนะ ผมว่า T1 เปลี่ยนจากกูมาเป็นเพสคือมันไม่ได้ drop ลงขนาดนั้นนะแล้วก็เป็นแชมป์ World ด้วยนะครับต้องให้เกียรติ T1 นิดนึงไม่เป็นอันดับ2นะครับอันดับ3ก็เป็นฮาวาไลนะครับผม ซึ่งก็ได้กูมามาได้ คานาวีมาแต่ผมคิดว่าน่าจะยังก้าวข้าม T1 กับ Gen.G ยากนะต้องรอดูนะครับอาจจะชนะก็ได้นะผมว่าอันดับ 1 2 3เนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะผมว่า gap 2-3 ทีมเนี้ยแม่งพอๆกันเลย แต่อันดับ4เนี่ยผมว่าต่างละอันดับ4ผมให้เป็น มีอยู่3ทีมอะ ผมเชื่อมั่นในแดมวอนแล้วกันนะครับ เชื่อมั่นใน D พัสเคียนะครับ ผมคิดว่าปู่โชเมเกอร์กับน้องๆ4คนจะขึ้นมาถึงที่ 4 ได้นะครับ แล้วได้ไป World ปีหน้านะ เชื่อมั่นนะครับ ที่ 5 ผมให้เป็นนองชินแล้วกันนะครับผมสำหรับ ที่ 5 ผมว่าน้องชินก็โหดขึ้นนะครับ 6 ผมให้เป็น KT นะครับ ผมไม่ค่อยเชื่อมั่นทีมนี้เท่าไหร่ ไม่เก็บด็อกแตมกับปีเตอร์ไว้ แล้วก็ส่งเอมมิ่งกับโกสมาให้ลูกพี่ BDD แบกแล้วนะ คิดว่า BDD น่าจะอีโลเฮลแล้วครับสำหรับ 7 ผมให้เป็น BFX นะครับผม BNKFX แล้วก็ อันดับ 8 ให้เป็น ผมให้เป็น Bro แล้วกัน Bro DNF แล้วก็ DX ที่โหลนะครับ ผมว่า DNF จะแก้ตัวครับขึ้นมาเป็นที่ 9 แล้วก็ DX เป็นที่โหลนะ นี่ก็คือผลงานที่ผมคิดว่าปีหน้าน่าจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะสลับกันมากครับ ผมว่า 1 2 3 เนี่ย อาจจะสลับกันได้นะ คือมันใกล้เคียงกันมาก แล้วก็ 4 5 6 คือใกล้เคียง แล้วก็ 7 8 9 10 แบ่งเป็น 3 ชั้นนะ แบบ tier 1 tier 2 แล้วก็ tier 3นะ ในลีก LCK ผมว่าแบ่งประมาณนี้นะครับทีม ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปของสอนเล่นผมกำลังทำอยู่นะครับ อาจจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ ก็รอดูกันได้นะครับสำหรับคลิปสอนเล่นก็วันนี้ก็ไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผมเจอกันครับ